แม่เนี่ยเป็นพนักงานช่องสามมา ยี่สิบสาม ปี รับเงินเดือนทุกเดือนเหมือนพนักงานบริษัทโดยทั่วไปเลยค่ะ แล้วถ้าสมมติว่ามีการอ่านข่าว สมมติทำรายการผู้หญิงถึงผู้หญิง หรืออ่านข่าวเบรก หรือทำอะไรก็ตาม แม่จะได้เงินพิเศษจากตรงนั้นด้วย ซึ่งในการได้รับค่าตอบแทนของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเนี้ยค่ะ ประมาณสัก สี่ปีกว่าเนี่ยค่ะ แม่ รับเงินเดือนทุกเดือนมาโดยตลอดจนถึงวันนี้นะคะ แล้วก็แต่แม่ไม่ได้มีโอกาสได้เข้าไปช่วยงานของช่องหรือว่าโดยเฉพาะฝ่ายข่าว คือแม่เป็นพนักงานฝ่ายข่าวช่องสามนี้ค่ะ โฆษณาก็เข้าน้อยลงนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงโควิด สิบเก้า อีก เราเข้าใจในสถานการณ์ที่ช่องอ่ะได้เผชิญอยู่ ดังนั้นน่ะในถ้าจะต้องมีการลดค่าใช้จ่าย อะไรที่ สามารถตัดได้ แม่เข้าใจ